อุ้ยเห็ดปวกจ้ะพี่น้องแต่อ่อนซ่อนแห้งจ้า อืม
อืม
นี่คือเดี๋ยวเอาเนาะ
ฟังเขากราบ
นาแล
จุ่มหนึ่ง
มาพอจุ่มนี่ ก่อแดงจ้า หาอุ้ย
อีกจุ่มหนึ่งนะ
เต็มเลยจ้ะโมน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมแม่น้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่น้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะเข้าไม้ป่าได้ตะกล่องมื้อนี้
ป้าบ้านน้องจองครับผมตำบลหนองคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับผม
จ้ากับเขาป่าบ้านน้องจองคือเก่าเนาะ
แม่ครับผม
เมื่อวานเฮากับมาเลยจ้ะพี่น้องกลับไปลุ้นไปรับชมน้ำกันจ้าว่ามื้อนี้แม่น้อยสิโศกสิมานเฮ็ดหยังจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
แรกแหกมันจ้าอุ้ยก่อแดงแกงหวานเนาะแต่ก็
แม่ครับผม
งามแหงจ้ะ
หาหมูคนเองนะไม่ได้เนาะ
จ้า ข้าวดินงามแห้งจ้ะพี่น้องก็เลยเอาข้าวดิน นี่เอาข้าวดินนำจ้ะฝนบ่ตกใส่เพิ่นเนาะแต่ก็
แม่ครับผม
ดอกงามอยู่จ้ะ อุ้ยแต่อ่อนสอนแห้งพี่แต่ก็
ดอกงามนั้นไม่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ขาวนะครับ
เป็นข้าวขาวอยู่ พี่แต่ก็
แม่นหมดเลยตัวนี้
จ้ะ อืม แม่นเบิดกระจัด
จูงเพิ่นมัน
จ้ะ เอ๊ะ พี่เด็กตะกร้อง ไป ถ้าออกก็ออกคักพร้อมกันอยู่ได้ละเฮ็ดก็ได้
แม่ครับผมอะไรมันไหนใครมันไหน
บ่ น่าแหลเนาะตะเกาะ
แม่ครับผม
นี่จ้ะ ออกใหม่บ่ตะเกาะ มันสิออกใหม่เพราะว่ากำลังเห็น
ออกใหม่แน่นี่ แม่ครับผม
เอาข้าวดินจ้ะ
เห็ดกลางทางมันไม่ได้เนาะ
เห็นแต่ข้าวดินนี่แหละเนาะ
แม่ครับผมเห็ดปวกอะ หมดเลยละเนาะ
บ่เห็นจ้ะแม่แต่เห็ดปวกก็ออกหลายมื้อละ
มึงส่งมา อะไรปะ
บ่เอาไว้มื้ออื่น เห็ดแดง โอ้ย
ใครปะ
เป็นละจ้ะ เห็ดแดงเนาะ
นี่ก็แดงแดงนะเป็นบ้าง
แม่นจ้ะ โอ้ย จับออกเลย โอ้ คืออันนั้น
เลือกเลือกเอาเนาะ เบียดกันขึ้นด้วยนี่
โอ้ย ดอกเนาะแห้ง เห็ดหาจ้า พุ่น โอ้ดอกนี่ เอาดิน
จุ่มนะแม่น่ะ
จ้ะ งามอยู่เพิ่นได้ได้แต่ทำ เอาข้าวดินเด้อจ้าบ้านนี้
ครับผมเราหาเห็ดยังไง
รอหาเห็ดอื่นก็บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผมเห็ดกอกระห่างๆครับพี่น้อง
จ้า อ้าวข้าวดินก็เก็บไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่นครับผม
แต่ถ้าเฮาเลาะไปแล้วเลาะไปแล้วบ่เห็น สิว่าโอ้ยเสียดายเด้บ่ได้เก็บเอา ดอกนี้บ่ได้
มีเห็ด ขาวแห้งบ่
นี่ ขึ้นสองเลยจ้ะ เดี๋ยวตะเกาะ
เริ่มเริ่มเอาเนาะ
จ้า ดอกเพิ่นยังแข็งอยู่เลยจ้ะ
เห็ดอันนี้เขาก็ไป ลวก ซีนไว้
เห็ดอันนี้ก็แซ่บ โอ้เดี๋ยวตะเกาะ
เห็นปะ
จ้ะ
งามอยู่เลยไม่ไหนเนาะออกยังขาวอยู่ครับผม
งาม แม่นจ้ะ ปลา ปลาหยา
ดอกมันยังได้เนาะไม่น้อยนะขาเพิ่นก็บ่ทันเหลืองเนาะ
แม่นจ้า นี่
ไม่มาที่ดอกงามๆ
เพิ่นกำลังออก
บ่ได้เอาเถาเนาะ
จ้า
ของบ่เหลืองขาบ่เหลืองครับพี่น้อง
งามอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกใส่เพิ่น
ไหนบ่ โอ้ได้
ไหนจ้ะ ดอกงาม
แม่นครับผม
โอ้ยหญ้าก็ได้ เต็มเลยจ้ะโมนี่ มาพอแล้ว
เป็นเบิ่งเลยนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมอันนี้ตัวเจ้าขา
อืม จ้า โอ้ยเป็นหมูเลยเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
อุ้ย
แม่นเบิดพี่น้อง
ขาวๆเลย ทางนี้ไป ขึ้นมาโหเสื้อทางนี้ก็ได้เบิดเลยโอ้หมู่บ้านคือสิเป็นจุ่มขนาดตะ
เข้ากัน บ่ได้นำมันนะไม่น้อยเนาะ
จ้าหมู่บ้านนั้นนำ
เห็ดกอครับ
นำเห็ดกอเห็ดปวกจ้ะ
เห็ดผึ่งเนาะ
จ้ะ ทีนี้แล้วก็
เอาแต่หนาไม่หน่อยก็แม่นหมดนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาไม่หน่อยแม่นหมดเลยครับพี่
ใครอยู่มื้อนี้ได้ตาใหญ่มาก
อืม ปกติจะตาหน่อยมากนะไม่น้อยเนาะ
ก็คือว่าสิมาเก็บเพิ่นนำแล้วจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนั้นเห็นเพิ่นไหวอยู่แต่ว่า ฝนตกจ้ะ
เราก็เลยไปเก็บเอานะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ พี่
เดี๋ยวเอากันเอาหาทั้งไหนกัน
ออกจ้ะ คือ
ดอกไหนได้บ้างไหมเนี่ย
ออกหกแท้
แม่นหมูบ่
บ่ได้ขึ้นล่ะ
เป็นนุ่มครับพี่น้อง
เมื่อวานคือสิมีแต่จังสีเนาะ
แม่นครับผม
ออกแต่แอะจ้ะ
แต่เพิ่นบานเร็วเด้อเนาะไม่น้อยเนาะเฮ็ด
แมน
ข้าวดินครับพี่น้อง แม่นมื้ออื่นนี่เก็บบ่ได้เลยพี่น้อง
<laughs> เท่าอะมื้ออื่นเท่าแห้ง
แม่นเลย
ตามฤดูกาลเพิ่นน่ะจ้ะ
แม่นครับผม
มีเห็ดหยังเขาก็เก็บเห็ดอันนั้นเนาะ
แม่นครับ
เห็ดหน้าขาว ที่เด็กออก พี่พี่ เห็ดขาว
มีเห็ดอันนี้ออกเมื่อไหร่จะเห็ดยังล่ะต่อไปนี้นะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ละปีก็มันก็เห็ดเพิ่นก็ออกบ่คือกัน
เปื่อนจ้ะ เลือกเอานั่น เออโอ้เปลี่ยนมุมก่อน แกง นะ
จุ่มเดียวนะไม่น้อยนะ
อยู่น้ำกัน
จุ่มน้อยก็มี
เอาตุ้มมันกันนี่ เห็ดดินนี่มิวหน่อยหมัก มันแกงแสบ มันหวาน
เห็นดอกสำนีกำลังพอดีนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าหลางก็ต้องใส่ความอดทน
เว แม่นะผม
โอ้ยแต่กล่องรถจะเสียดายแฮะ
แค่นี้แต่นี่ ดอกคุณบ่ ถือฝนเป็นไดนะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ถ้าฝนตกใส่แห้งๆนั่น ล่างนี่โอ้ย นั่งอยู่โดนเติบพี่น้อง
ยังว่าหมูอ่านบ่เอาแล้วล่ะฝนตกใส่เพิ่นนะ
แม่ครับผม
ล้างยาก
สูงครับพี่น้องออกยี่หก
จ้ะ ออกโอเค
ตรงนี้มาได้ไม่หน่อยเถาบ่ ถ้าพี่น้องเป็นนุ่มครับผม หวานนี่งามนะไม่หน่อยบางส่ง
เมื่อวานสีงามขนาดงามอีหลีเลยเมื่อวาน
เฮาบ่ได้ บ่ได้เก็บเลยเลยนะไม่หน่อยเนาะ
เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมานี่เลย แล้วก็ออกเป็นโมเลย
ได้ปะ
เห็นบ่ ได้อยู่ แม่เบิ่งกะหูเพิ่นเป็นอี นะ ดอกนี้ก็ได้
แต่เลือกเอาแล้วพี่น้องจะมีดอกออกก่อนออกรุ่นนะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้า น้ำเห็ดขาวดินมาพอละโงก
เห็นละโงก คือออกเป็นมูให้เก็บในน้ำไม่น้อย
เนาะ
ลองจุ่มครับผม
จ้า เขาสู่โหมดเห็ดดินมาตะกองมัน
แมนครับผม
เห็ดดินเห็ดแดง
แมนครับ
อืม
ได้บานเลย
เดี๋ยวบ้าน ไอ้แห้งเนาะตะกอง
แมนครับผม
ขาวๆเลยจ้ะ แต่ก็ออกเป็นพี่แต่ก็ ออกเป็นหมองคือกันเด้อจ้ะ
แมนครับผมไม่ได้ออกทัวร์นะไม่นานเนาะ
จ้า เอาขาลุกตะเกาะพี่เด้
สามดอก
สาม
สามบอก
แม่นจ้ะ
ออกจะหกอีก ใช่ละโอ้
อยู่ทางไหน เถาทิมแซว
ออกไก่น้ำอีกเนาะ
จ้ะ เอา
เห็ดก็ออกแล้วคือห่อนเต็มบัดนี้
เนาะโอ้ยเห็ด
เห็ดยังสิออกอีกเนาะห่อนแบบนี้
ห่อนก็ห่อนหมอกลงยังสีห่อน
เห็ด
เห็ดบด
บดเลยเนาะไม่หน่อย
หมอกลงหมอกหมอกลงนาอยู่
หมอกลงฝนตกใส่ขอน
แม่น
อากาศมาห่อนสิพี่น้องมี
แดดแดดแบบนี้เนาะ
แม่นะผม มีสิทธิ์อยู่ได้เนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าสวงเที่ยวสีใส่ตุ่มก็ เก็บบดเพิ่นก็ออกก่อนเนาะจังค่อยได้ใส่ตุ่มนะไม่น้อยเนาะ
จ้า แม่น
บ่แต่บ่
แล้ว แสวเลยตัวนี้น้ำขางทาง ไผสิบ่เห็นเบิ่นเป็นขาวๆออกให้คนเห็นให้คนเก็บคักๆแต่ว่าบางคนก็บ่เอาเพิ่นนะ
แม่นครับผม
อุ้ย
ออกยาวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ สองฝั่งเลย
นี่อะไรวะ
อะไรบ่
อะไรอยู่ มันข้างในอีกนะ จะเป็นจูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ โอ้ย เจ้าของเพิ่น ก็สิบ่ทนกินเนาะ
ออกลายเลยพี่หน่อย
ออกลายเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่กินไหนเห็ดจังซี่ตะก้องพูนเพิ่นกินเห็ดกอ
เห็ดกอเห็ดละโงกคนแล้วเพิ่นกินได้ไม่น้อย
แม่นจ้ะ
เห็ดเผิงคุณครับผม
วายมีเท่ามาก
เพิ่นก็เหลือกว่าเป็นคนนะพี่น้อย
จ้า
แผ่นนุ่มครับพี่น้อง
อุ้ยเท่าแฮงพี่พี่ดอกนี้ได้บ่
เอ้ยตอนไหนพี่หน่อยบ่ ไหนอยู่
มันออกแจ้งๆเนาะ
แม่นครับผม
ออกมองโล่งๆจ้ะแดด
เฮ็ดอันนี้เพิ่น อยากเป็นขึ้นมาพอแดดจะได้ในเราไม่หน่อยเนาะ มาเก็บอยู่พระรามกับแบบนี้ครับพี่น้องแดดๆนี่แหละ ได้หรือเปล่า
ดูดอกจูม ได้บ่ ได้ไหม
ไหน
โอ้ หลุดไปเลย ครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันยังแข็ง มืออื่นนี่นะมันหน่อยสิเอาตาใหญ่มาก่อน คันเหลือพูด
นี่นี่ไม่ได้แม่นบ่เลยนี่
เอา แม่นบ้าง
นี่ใหม่นี่แม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นครับผม เดี๋ยวครับพี่น้องเปลี่ยนมุมเนาะ
จ้าพี่ได้ไหมตัวนี้
ได้อยู่เนาะ
จ้านี่ดิ
แม่น แม่ใหม่ตุงๆบ่
แม่น โอ้ยคือหอนแท้เนาะ
อ่อนแห้งเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้า งามคัก ตูมเมื่อวานคือสิมีแต่จังสีเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดแต่บ่ได้มาจ้ะ คักเลยเนาะเฮ็ดข้าวดินพี่ตะก็ โอ้โอ้
ก่อนเก็บหมอพี่น้อยหมอพี่น้อย
แม่นจ้ะ
เฮ็ดได้ออกลายเลยพี่น้อง
เท่า จะเป็นดอกเป็นตาฮักแท้นี่
พี่น้องบรรยากาศตอนเขาเก็บเห็ดขาวดินนั่นไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อากาศก็ฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนแห้งมื้อนี้ มีหน่อยบอก ที่ฮ้อนแห้งมีหน่อย มีหน่อยว่าบ่เคยฮ้อนปานนี้จักเทื่อ
ฮ้อนคักโอ้
นี่ ตัวบางทีพี่น้อง มืดครึ้ม
เนาะ
ฮ้อนฝนนี่บ่
เอาฝน
เอาฝนนี่บ่จักฮ้อนแห้ง วันนี้ก็ หลักๆนี่มีแต่เห็ดขาวดินเนาะมีหน่อยเนาะ
เอาขาวดินจ้ะมื้อนี้
ว่าเห็ดอื่นหาหยังเลาะแล้วก็
บ่เห็น
บ่เห็นครับพี่น้อง ห่างๆห่างไปเลยครับผม แต่ว่า
ยังมื้อนี้เอามาสองตาอยู่
เห็ดก้อนนั่นที่ทีมสวงออกอีกรอบหนึ่ง แต่กองว่า
ขาวดินอีกแล้ว มา ทำการเลย
เอาดินกับเอาข้าวดินนะครับพี่น้อง
นะ
จุ่ม
จุ่มหนึ่ง
งามเด้อ
จ้า
อีกจุ่มนึงนะ
อู้ มาดอกใหญ่แต่อยู่นี่ คุณสอง โอ้ โอ้ยใหม่กระแทงนะ <laughs> บ้านนี้โอ้ยเอาอะไรจะดอกได้ดอกนี่ มันซ่อนขาเพิ่นแห้ง ทั้งขาทั้งดอกได้อยู่นี่พี่แล้วก็ มีผลมีลุม
ผมได้ผลหกก็หกมาที
มันเปื่อยเบิดเลย เปื่อยเปื่อย นี่เดี๋ยวตะเกาะ
ได้ปะ
บ่หูว่าได้เอาพี่ก็ได้สองดอก
ลองจับเบิ่งเนาะเดี๋ยว
เอาสองดอกนี่ นี่ นั่นดิจุ่มเพิ่นน่ะ
สิ เอออยู่ทางไหน เดี๋ยวเอาพี่น้อง มีดอกเถาดอกจูมอยู่นี่
คักมันนี่ ปู เหงื่อบ่แม่นอาบน้ำบาดนี้ อืม ได้อยู่เด้ อุ้ย
บรรยากาศก็คือมาไม่หน่อย
นั่นจ้ะ
ไว้หรอบ่
พี่เด้ จุ่ม
คือฝนสิตกอีกบ่ ว่านี่ก็ตกห้ำเฮาอยู่ป่านะไม่หน่อยเนาะ
หวานว่าหำเฮา ออกคักอยู่เนาะ
แต่ว่าก็
ข้าวดินก็ได้
มีดอก จูมดอกเถา คือเก่านะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย แมนเบิดเลยเนี่ยก็ไม่หน่อยเนี่ยขาวๆเนี่ย
แม่นเบิดเลย
เป็นเวิ้งเลยนะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ ไม่รู้ว่า
เก็บไม่ยากเลยครับพี่น้อง
แต่เขาก็เลือกเอา
เอาดอกที่เพิ่น
คุณ
สมบูรณ์นะไม่หน่อยเนาะ
ดอกที่สีเมืองหอนเหือนน้ำห้อง
แม่ดอกที่ว่าสมบูรณ์เขาก็เก็บในเพิ่นเป็นเชื้อคือเก่าเนาะไม่หน่อย
จ้ะโอเคเด้อ อันนี้ดอกนึงก็ได้เด้องามเลย โอ้ย ยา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  โอ้
พี่น้อง
คุณเด้
สั่งสั่งเห็ดกะ เห็ด ก็บ่ค่อยมีนะไม่หน่อยเนาะ
จ้า
ส่วนมากแต่ก่อนก็ไม่น่าสิรับตาม ออเดอร์ซะก่อนผู้ใดสั่งก่อนก็สิได้ หาให้เพิ่นก่อนนะไม่หน่อยเนาะ ว่าเห็ดออกบ่หลายครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดขาวดินนี่ละจ้ะ
แม่นครับผม
ได้วะบ่ได้ดอกคือ บ่งามดอก
ได้ปะ
อืม บ่ได้แต่ก็นี่นี่นี่
แต่แม่นหมดช่วงเห็ดอันนี้ออกก็
ถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นเห็ดหยังเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดอันนี้ก็เก็บได้ บ่เกินสองสามมื้อจ้ะ
เพิ่นก็สิยุบคือกันเนาะ
จ้ะ
นี่ได้อยู่ได้ไม่น้อยนี่ คือ
เรามองไหม
ไปไม้ไหมเนาะ
จ้ะ
เพิ่งดำเพื่อพี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม
น่าแหละจ้า
แม่ครับผม
น่าแหละจ้า พี่พี่ เดี๋ยวจ้ะ จุ่ม ซุ่มเลย จ้ะจุ่มงามอยู่เนาะ นี่นี่ จุ่มหน่อยๆเนาะ
แม่ครับผม
ตูมเพิ่นจ้ะโอ้ขา
เป็นแล้วเนี่ย
<laughs> น่าแหละจ้าออกจนบานเนาะออกแต่ยามใด น่าแหละจ้า
ไม่ได้เก็บกันหลายสองกันไม่ได้นะ
แม่นจ้ะอยู่กับสองบ่าวคอนกับพ่อบอมเตะเด้อจ้ะมื้อนี้พ่อบอมเตะเพิ่นเดินเดียวจ้ะ อืม
ว่าผลไม้เห็ดปอกนั้นไม่ได้เนาะ
จ้ะ เก็บน้ำกันแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเห็นเห็ด เอิ่นกันมาเก็บเนาะมานำกันอยู่บ้านเดียวกันจ้ะ นี่
เห็ดน่าแหละครับพี่น้องจูมเพิ่นครับผม อืม นี่นะ จูมหน่อยๆพี่น้องออกใหม่ที่นี่ครับ
งามแท้ อู้เบิ่งจีละสักคนนะ กำลังแตกขึ้นมา
เรื่องเป็น จีนหน่อยๆครับพี่น้อง
ทำการเลย
จุ่มหนึ่ง
มาพอจุ่มนี่ พี่น้องเพิ่นเก็บจ้อนวะ เขาก็พากันหาอยู่แต่ว่า
หาอยู่ลุมเนาะ
นำหาเห็ด อื่นเนาะ
แม่นครับผม
ขึ้นมาพอเพิ่นเพิ่นว่าเก็บเห็ดนาแหล่เพิ่นว่า
แม่นครับ
จ้า บ่าวคอนลงเมื่อแล้วบ่าวคอนมันโทรบอก
แม่นครับผมขอบคุณครับบ่าวคอน
ขอบคุณบ่าวคอนจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ กับ พ่อบอมติเนาะ
จ้า
เราเพิ่นย่างขึ้นไปเบิ่ง ว่าเพิ่นเคยเก็บครับพี่น้อง
ก่อแดงจ้า หาเห็ดนาแหละ <laughs> มาพอเพิ่นเหลือตาเพิ่นเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
จิ้มเอาเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
เล่มเอาจ้ะนี่เด้ตะกล่อง
ดอกนี้เนาะ
<laughs> แต่ว่าขาเพิ่นยาวอยู่เลย เล่มเอาจ้ะเล่มเอา หนึ่งจุ่ม นี่หน่อย นาแล อีหยังล่ะนี่ตากล้องพี่น้องจ้า เรียกงานแล้วนี่ นี่กระเป๋าบ่ <laughs> เอ้าหาเห็ดนาแลมาขอเห็ดปวกควาย คือมีซ้ำนี่นะตา
ปองยังไง
อืมปวกอะไรไม่รู้ นั่นอู้คนหา คือพี่น้องเพิ่นอันนี้เคลียร์อันนี้ผมกับปานนั้นจ้ะ นี่บ่ตะกล้องเขาเอิ้นหัวกระสุน
แม่นครับผม
ห่วย โอ้ย คือเข็ม
จิ๋ว
หลุนเอามือลูบตะกล้องโอ้ย
อืม
งัดขึ้นจังเอาเนาะ งัดขึ้นเบิดจึงเก็บเอา โอ้ยจ้ะ น่ะพี่น้อง คือเพาะหน่อยแท้เนาะ
มันจะได้นำบ่เนี่ย
ก็ได้นำติละตะกล้องบัด <laughs> มองเคยเก็บเนาะ
แม่นแต่ผมขึ้นฮอดบ้านเคยเก็บที่บ้านที่นี่
เดี๋ยวไปหาจ้ะ ที่แหลกเคลียร์หาเห็ดนาแหล่จ้ะ เป็นจัง
งานอยู่พี่น้องเพิ่นคือแค่แถวๆนี้นะไม่น้อยนะเห็นหอยเป็นเขียครับพี่น้องก็เลย
จ้ะ อุ้ยเบิ่งดอกนี่
เอามาลองเบิ่ง
เป็นจัง พุน
ดอกแม่โปเพิ่นพี่น้อง
โอ้วาด นี่จังเขาดอแถตะเกาะ
แม่นครับผมบางสีดอกเพิ่นก็ฮู้นะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะดอกดำปึ๊ด เฮ้ ใกล้ๆนี่ได้เลยตะเกาะ มียายจังสิเห็นเพราะว่าเพิ่นดอกน้อยจ้ะ อ๋อน้ำกันกับนาแหล้นะนาแหล้พุ่น เอาเห็ดปัวก่อน นี่ตะเกาะ อุ้ยพี่น้องจ้า งามแฮง งัดงัดงัด ออกจังไดเนาะ อืม ขา อุ้ยสิ่ง ตอนสอนแห่งจ้ะ สิ่งที่รอคอยมาโดน นี่จังเขาโดแถเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
นี่เบิ่งเด้อจ้ะ <coughs> นาแหละ
ออกใจกันเลยครับพี่น้อง
จ้ะ นาแหละนาแหละ ดอกนี่
อืมขึ้นละป่ะ
จ้ะ เห็ดหาดตะกล่องเอ้ยเป็นแผ่นเลยจ้ะ
แปดเนี่ย
จ้ะ เพิ่นถือแดดเนาะหลังเพิ่นเลยแตกเนาะ
แม่นครับผม
อึ๊บ เต็มมือหน่อยๆแหละ ใส่ตาเพิ่นด้วยจ้ะ เห็ดปวกก็เหลือแต่เพิ่นเหลือเพิ่นหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับผม
แต่ก็ดีได้ที่ยังเหลือให้เราเห็นเราก็พอได้นำหา ก็ได้หูว่าเพิ่นออกจ้ะ อู้แดด พี่ตะกังดอกตูมจ้ะ นี่ดูสักพี่สองบานจ้ะ ตากล่องก็จนได้ขานโอ้ย ขึ้นมาดอก
ครับพี่น้องตอนนี้ก็จะได้พาพี่น้องกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็สวยเติมแล้วนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาครับผมว่าเฮาได้เฮ็ดหยังแหน่ครับพี่น้อง
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้เนาะตากล่องเนาะ
แม่นครับผม
ตานี่เป็นนาแลล้วนๆเลยเด้อจ้ะ อันนาแลก็ไปบ่ทันเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องเพิ่นเก็บก่อนจะขึ้นไปขอเพิ่นเก็บก็เลยได้เก็บน้ำเพิ่นจ้ะที่เด็ดบ่พอเฮ็ดปวก
เห็ดปวก
บัดสิเมื่อจ้ะพี่น้อง
เห็ดปวกข้าวดอเดี๋ยวนี้เนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะนี่ล่ะเขาดอแถเลยเลาะจนว่า <laughs> ที่แรกเฮาก็เก็บเป็นข้าวดินเนาะตะกล่องเนาะเพราะว่าเฮ็ดยังกลางห่างจ้ะแม่หน่อยก็เลยเก็บเอาข้าวดินก่อนจ้ะ
แม่นครับผมตัวนี้ ตัวนี้สิมีแต่เห็ดขาวดินล้วนๆเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะนี่ข้าวดินล้วนๆอยู่นี่เป็น
นาแล
เป็นนาแลก็เป็นเฮ็ดอันเฮ็ดอีหยังก็ตะกล่องนี่เฮ็ดหาดเนาะ
เห็ดเห็ดหาดครับผม
แม่นจ้ะเฮ็ดกอมื้อนี้ได้สามดอกจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
<laughs> ก็เลยเฮ็ดปวกจ้ะพี่น้องก็รอลุ้นกันเบิ่งว่ามื้ออื่นมิวหน่อยสิโศกสิมานเฮ็ดหยังเฮ็ดปวกนี่สิเพิ่มขึ้นบ่หรือว่าสิบ่พอเลยเนาะ
แม่นครับผมหรือว่าเพิ่นสิออกส่ำนี้เนาะ
แต่ว่ามื้อ แม่นจ้ะป่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านจ้ามิวน้อยพาเขาป่าหาเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เป็นเฮ็ดขาวดินเป็นเฮ็ดนาแหล่เฮ็ดปวกได้หน่อยนึงจ้ะพี่น้องว่าสินำอยู่แต่ก็สวยแล้วจ้ะฮ้อนแห้งจ้ะ
แม่นครับ
สิกลับบ้านจ้ะมื้ออื่นเดี๋ยวสิพามานำใหม่เนาะว่าแต่เฮาโศกเฮาหมานจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม สงสัยสิฮ้อนเห็ดนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะฮ้อนเอาเฮ็ดปวกออกบ่จักจ้ะพี่น้อง จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จะไหนก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านแม่น้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ใส่เสื้อสีชมพูใส่เสื้อหมาน
เสือหมานนะไม่ได้เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
จ้า
สวัสดีครับ